โอเคครับคุณผู้ชมก็เหมือนว่าได้ถึงเข้าถึงปี 2022 ซึ่งทีนะครับ ก็เหลือสุขสันต์วันปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับอย่างข้างหลังนะครับมันคือก็คือ 2022 นั่นเองครับ โอเคครับคุณรู้คนมีอะไรจะพูดไหมครับก็ถึงใกล้ถึงปี 2022 แล้วเรามาก่อนวันหนึ่งวันเลยนะฮะ
สวัสดีครับ ชมรมคนชอบไมน์คราฟ วันนี้นะครับจะเป็นใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเล่นเกมที่ชื่อว่าที่เริ่มต้นด้วยคุกกี้และต้องท้ายด้วยรันนะครับ ก็ไม่รู้หรอกครับเกมอะไร
เออไม่ต้อง
ผมไปอย่างนี้คุณไม่รู้หรอก
พูด <laughs> ทุกคนรู้หมดแล้วครับ ก็คงไม่ต้องสนใจตัวผมนะครับที่อยากใส่ชุดไทยแต่มาสุขสันต์วันปีใหม่นะฮะถือว่าเป็นแบบไทยแล้วกันนะฮะ
คุณมาใส่อะไรชุดไทย คุณใส่ชุดไทยอะไรตอนในตอนปีใหม่ คุณต้องใส่นี่ชุดนี้
ชุดอะไรฮะ
คุณต้องใส่ชุดฮาโลวีนเนี่ยใกล้ฮาโลวีน
โอ้ โอ้ โอเคครับคุณผู้ชมลาก่อนครับขอให้ wish you a Happy New Year นะครับ ทุกคนครับคุณผู้ชมครับ
เฮ้ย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 ทำไมมันจบเร็วจังวะ
จะต่อแล้วครับ
เอาเปล่าหรอกเชิญจบเลยก็ได้
โอเคฮะ